นี่แหละฮะเรียกว่าเป็นเวทีที่รวมนักแสดงวายหลายรุ่นไว้มากที่สุดก็ว่าได้นะฮะจำหน้ากันไม่ได้เลยหลายคนมากนะครับงานนี้แทบจะกลายเป็นงานแฟนมีตติ้งขนาดใหญ่สำหรับโปรเจกต์ผนึกกำลังกันของค่ายผลิตซีรีส์วายยักษ์ใหญ่ของไทย 3 ค่ายนะครับที่ kick off มาแบบน่าตื่นตาตื่นใจเลยเพราะว่ามีแผนผลิตซีรีส์จอคิวฉายในปีนี้ 3 เรื่องนะครับ แต่ตลาดจะไม่ได้อยู่ที่ไทยอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าตั้งเป้าปักธงวายไทยในจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ครับซึ่งที่ผ่านมาซีรีส์วายไทยมีผู้ชมทั่วโลกแล้วก็มีที่รับชมผ่านสตรีมมิ่งเจ้าต่างๆนะครับแต่ก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมที่เขามีการรับชมกันแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์เช่นแบบที่เป็น fansub หรือว่าแฟนคลับไปทำซับไตเติลกันเองนะครับ ส่วนหนึ่งปัญหาก็เป็นเพราะว่าการจำกัดเรื่องของโซนสตรีมมิ่งนี่ก็เลยทำให้บางประเทศไม่สามารถที่จะเข้าถึงเนื้อหาของซีรีส์วายไทยได้นะครับครั้งนี้เขาก็เลยร่วมมือกับสตรีมมิ่งเจ้าดังอย่างไอชียี่นะครับให้มีการสตรีมมิ่งซีรีส์วายไปทั่วโลกซึ่งเป็นโอกาสของการสร้างฐานแฟนใหม่ๆด้วยครับ
จริงครับการจับมือร่วมกันของทั้ง3บริษัทเนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยต้องการผลักดันโอกาสแล้วก็ผลักดันอุตสาหกรรมของคอนเทนต์ไทยเนี่ยให้มันเติบโตไปมากกว่าเดิมการที่เรามาจับทุกอย่างลงตัวในบนจิ๊กซอว์แผ่นนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่า แต่ละคนมีศักยภาพที่แตกต่างออกไป และเวลามันรวมกันเป็นหนึ่งปุ๊บเนี่ยความแข็งแรงของคอนเทนต์การโปรโมทความร่วมมือหรือแม้กระทั่งการผลักดันศิลปินหรือน้องๆนักแสดงคนไทยเองเนี่ยไปสู่ระดับโลกหรือต่างประเทศเนี่ยมันก็ดีมากยิ่งขึ้น คือจริงๆเอาเงินไปจ้างคู่จิ้นดังๆมาเราก็ทำได้แต่ผมคิดว่ายังมีเด็กอีกหลายๆคนเนี่ยที่ยังขาดโอกาสและยังรู้สึกว่าเขาอยากได้พื้นที่โอกาสตรงนี้ผมว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญการรู้จักให้โอกาสคนเป็นสิ่งสำคัญเสมอ
รวมตัวกันขนาดนี้นะครับหัวใจสำคัญของโปรเจกต์เลยนั่นก็คือเรื่องของความร่วมมือด้าน connection เนี่ยแหละครับการวางแผนส่งภาพยนตร์แล้วก็รวมไปถึงซีรีส์วายไปพรมแดงเทศกาลหนังแล้วก็ก้าวสู่เวทีรางวัลในอนาคตครับ แต่ที่ต้องมาควบคู่กันกับการวางแผนผลักดันซีรีส์วายในเชิงธุรกิจนั่นก็คือการผลักดันนักแสดงวายให้ได้แสงทั้งในไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยแหละครับเพราะถือว่าจริงๆเทียบแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกสำคัญเหมือนกันโดยตอนนี้ในโปรเจกต์มีการ casting นักแสดงวายจาก 300 คนเหลือ 30 คนครับแต่ละคนก็ต้องผ่านการเวิร์กช็อปพัฒนาศักยภาพซึ่งถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับนักแสดงใหม่เหมือนกันครับ
ในโปรเจกต์ทั้งหมดของ Y Moment ในปีนี้ครับมันมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นของตัวเองในแต่ละเรื่องอยู่แล้ว ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครทับซีนใครอยู่แล้วครับ แต่ละเรื่องมันจะมี signature ของตัวเองอย่าง บางเรื่องอาจจะเป็นขายภาพเลย หรือบางเรื่องอาจจะเป็นขายซีน NC หรือว่า ขายพล็อตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่มีใครทับใครอยู่แล้วครับในเรื่องนี้แล้วก็ รู้สึกว่าทุกคนมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง แล้วก็แฟนคลับจะเลือกดูอะไรมันก็เหมือนกับตามสายนั้นที่ถนัดเลยครับ
ส่วนตัวของผมก็ เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ของเราว่า หน้าที่ของเราคือนักแสดงก็ต้องดูแล ทุกอย่างที่เป็นอาวุธของเราอย่างเงี้ยฮะในใช้ในการทำมาหากินในการแสดงเงี้ยฮะพยายาม ไม่ทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองอย่างเงี้ยครับ
นอกจากโปรเจกต์ซีรีส์วายที่ยาวนานตลอดปีนี้แล้วนะครับ ยังวางแผนกันไปไกลเลยถึงปี 2024 ที่จะสร้างซีรีส์ครับ 7 เรื่องด้วยกัน แล้วก็มีโปรเจกต์ภาพยนตร์อีก 3 เรื่องนะครับ รวมถึงโปรเจกต์อื่นๆ ซึ่งเป็นงานเรือธงที่หวังผลในระดับอินเตอร์ทั้งนั้นครับ